สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางครับ เดอะมอลล์บางกะปิครับผม นี่ฮะ อยู่แยกแถวนิด้าเลยนะครับผม นี่ฮะกำลังจะไปเดอะมอลล์บางกะปินะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นี่จะไปที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้มา จะพาเพื่อนๆไปนะครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ ไปดูเปิดตัวหนังรอบสื่อมวลชนนะครับ หนังคายอ้อนะครับ รอบสื่อมวลชนนะครับผม วันนี้มาให้กำลังใจบอสโจนะครับผม หนังคายอ้อกันนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรถครับ ตอนนี้ก็ ขับ มาถึงแยกนิด้านะครับ น่าจะเป็นแยกนิด้านะครับ ที่ตรงไปเดอะมอลล์บางกะปิครับวันนี้นะครับ มาดูเปิดตัวหนัง ขายอ้อนะครับ รอบสื่อมวลชนนะครับผม พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เชิญเข้ามารับชมกันได้นะครับผม ตอนนี้อยู่แยกนะครับผม เดี๋ยวพอถึงหน้างานจะถ่ายบรรยากาศหน้างานให้รับชมกันนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณแยก นิด้านะครับ ที่ตรงไปที่เดอะมอลล์บางกะปินะฮะ เดี๋ยว พาไปนะครับผม นี่ ขับรถมาครับ รถไม่ค่อยติดครับตัวนี้ ให้ถึงโมงเย็น อ๋อ ไปเดอะมอลล์บางกะปิกันนะ โอเคครับ โอเคครับ จะพาไป เดอะมอลล์บางกะปินะครับ จะขึ้น น่าจะขึ้นนะ ถ้าไม่ผิดนะครับ ต้องขึ้นหรือเปล่า โอ้ โทษทีครับ ไม่ขึ้นดีกว่าครับ การพลาดครับ การพลาด เราก็แต่ก่อนผมก็อยู่แถวนี้นะครับแต่ลำสาลีเนี่ยแยกลำสาลีเนี่ย ตอนนี้จะพา <coughs> ไปเดอะมอลล์แล้วครับ เพื่อไปรอบสื่อมวลชนนะครับผม หน้างานนะครับ หนังคายอ้อนะครับ ผมเปิดตัวหนังคายอ้อครับที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ ชั้นสามนะครับ เพื่อนๆพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ชั้นสามนะครับผม แล้วก็วันนี้มี spoil แล้วก็พระเอกใหม่ เปิดตัวพระเอกใหม่ด้วยนะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ชื่อพระเอกใหม่น่าจะเป็นนอนหนูนะครับ ได้ข่าวมาครับผม ข่าวล่ามาแรงครับ พระเอกใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ชื่อนอนหนูนะครับ อาจจะเปิดตัววันนี้เลยก็ได้นะครับผม พระเอกใหม่นะครับผม เพราะว่าเห็นข่าวแว่วๆมาแล้วครับ นี่ครับใกล้ถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับผม นี่แต่ก่อนผมก็อยู่แถวนี้นะครับ ก่อนผมก็อยู่แถวนี้นั่งเรือไปทำงานนะครับ เนี่ยใกล้ถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับ จะพา พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขึ้นไปดู บริเวณ จัดงาน เปิดตัวหนังคายอ้อของบอสโจนะครับผม ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ วันนี้ผมกำลังขับรถอยู่ครับ ผ่านแยกมาแล้วครับ ด้านขวามือนี่เป็นตลาดนะครับผม ตรงไปจะเป็นเดอะมอลล์นะครับผม เดอะมอลล์บางกะปินะครับผม ถึงหน้างานแล้วผมจะไล่จะไล่ให้ชมบรรยากาศหน้างานนะครับ ตอนนี้ถึงหลายท่านแล้ว ผมเห็นดูจากได้หลายช่องทางของหลายท่านนะครับ ตอนนี้ อยู่หน้างานกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามผมนะครับ ได้ดูนะครับผม วันนี้ทั้งวันเลยครับผม วันนี้ผมก็ลางานนะครับ ผมลาพักร้อนเลยนะครับผมเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ผมลาพักร้อนเลยนะครับผม เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับผม บ้านฮักพ่อฮักต่างๆนะครับ หลายๆช่องทางครับมาได้กันได้เลยครับผม อันนี้ก็มานะครับ อันนี้แยกแล้วครับผม ทาง ทางซ้ายมือผมนี่จะเป็นแยกลำสาลี ตรงไปเนี่ยแยกลำสาลีแต่นี้แยกเดอะมอลล์บางกะปิครับ ตอนนี้เราจะไปที่เดอะมอลล์บางกะปิกันนะครับผม รอบสื่อมวลชนครับพอดีผมจองได้ที่หนึ่งครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเลี้ยวเข้าที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ เพื่อน ด้านซ้ายมือน่าจะเป็นโลตัส เดอะมอลล์บางกะปิ นี่ครับขายอ้อครับโปสเตอร์ใหญ่ครับนี่ครับเพื่อนๆให้ดูโปสเตอร์ครับด้านซ้ายมือโอ้ผ่านมาแล้ว โอ้ใหญ่มากครับผม โปสเตอร์ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวก่อนนะครับผม เพื่อนๆพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ครับตอนนี้ถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวผมเดินถ่ายกันนะครับเลี้ยวๆครับผม เดี๋ยวพาไปดูครับบรรยากาศหน้างานพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะ นี่ฮะ เออเปิดตัวหนังคายอ้อดูครับปูดูโปสเตอร์ฮะ ดูครับโปสเตอร์ด้านบนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับโอ้ขายอ้อนะครับ โปสเตอร์ด้านบนนะฮะ นี่ครับเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องไปจอดก่อนครับว่าไม่รู้ว่าจะจอดชั้นไหนนะครับผม โรงหนังอยู่ชั้นสามครับเดี๋ยวไปจอดชั้นสามนะครับ อืมเดี๋ยวดูก่อนครับ รถไปจอดชั้นไหนได้บ้างครับ ทางเข้าสองช่องทาง เนี่ย นี่ครับ ที่จอดรถนะครับโอ้โหนี่ครับที่จอดรถสามร้อยอยู่ด้านล่างนะฮะ กด กดกดถูกแล้วครับผม
กรุณานำมือไปจ่อที่หน้าปุ่มสีฟ้าเพื่อรับบัตร ขอบคุณค่ะ
รับบัตรก่อนนะครับผม อยู่ได้กี่ชั่วโมงไม่รู้ครับ เนี่ย ไปทางไหนได้บ้างครับ พี่ชั้นพี่ครับ บนเข้าเข้าชั้นบนน่ะตรงไหนได้บ้างครับ
เออวนใช่ไหมจะขึ้นข้างบน
ใช่ ใช่
วนเข้าล็อกกลางเลี้ยวขวาขึ้นข้างบนเลยจ้ะ
อ๋อโอเคครับ
จ้าเข้าล็อกกลางเลย
ผมเลี้ยวผิดใช่ไหมเนี่ย เอาแล้วครับเลี้ยวผิดครับผม เออเข้าล็อกกลางนะครับเขาบอกว่าให้เลี้ยวเข้าล็อกกลาง ล็อกกลางไหนวะ นี่เปล่าวะ ล็อกกลางเขาบอก ก็เลี้ยวเข้าล็อกกลางนะครับผม กูก็ไม่รู้ครับขับผมก็ขับไปเรื่อยนะครับผม เขาบอกว่าเข้าล็อกกลางครับ <laughs> ขึ้นลานจอดรถนะครับผม แต่ตอนนี้ครับ จอดรถกี่ชั่วโมงไม่รู้นะครับผม ไหนขึ้นตรงไหนวะเนี่ย นี่ครับ หัวครับ เรื่อง อ้าวน้องอิงน่าจะมาแล้วนะคะนะ น่ารถน้องอิงนะครับผมกำลังจะถอยนะครับ น้องอิงนะครับผม ใช่ไหมใช่ครับผม ดูน้องอิงนะครับ ตอนนี้ก็จะเลี้ยวขึ้นไปนะครับผม มีไหมครับ โอ้ตอนนี้มีรถว่างครับผม โอ้ยรถว่าง อืมครับผม เต็มนะครับผมเต็มหรือเปล่าเปล่าหรือเต็ม โอ้นู่นนะฮะ ก็มีอยู่นะครับผม เดี๋ยวว่าว่างนะครับ โอ้ครับ ถอยนะครับผม มาดูรถ รถว่างนะครับผม ปัก พี่ก็ได้จอดไปแล้วนะฮะ อย่า เป้ พี่ยาวเลยครับ พี่ก็ได้จอดไปแล้วนะฮะ เราก็ไปจอดได้บ้างครับ นี่ครับผม ได้ที่จอดแล้วครับ จึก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 โอ้นู่นนะครับผม เดี๋ยวดูรถหลังครับชนไหมครับ จากนิดนึงนะครับผม ถือ พอแล้วครับผม บอกว่าไงนะครับ ตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ จอดสองชั่วโมง ฟรีนะครับผม ชั่วโมงคิดค่าบริการชั่วโมงละยี่สิบ เศษคิดเป็นสิบ จอดเกินหกชั่วโมง คิดค่าบริการชั่วโมงละห้าสิบบาทนะครับ ชั่วโมง ต้องมาวนนะนี่ครับ ต้องมาวนรถเนี่ยถ้าถ้าไม่นั้นบานตาไทยเลยครับ เดี๋ยวผมขอลงก่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมไปไลฟ์เดี๋ยวผมถึง ชั้นสามแล้วเดี๋ยวผมไลฟ์ให้ให้ดูนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม